สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปชมความสวยของไม้ประดับอีกต้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือฟิโลมะละกอใบสีทองค่ะ ฟิโลมะละกอใบสีทองก็เป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีใบคล้ายๆกับใบมะละกอค่ะ ฟิโลมะละกอใบสีทองชอบความชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบความแฉะ อยู่ในที่ร่มหรือแสงรำไรที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ การรดน้ำของฟิโลมะละกอใบสีทอง อาจจะเป็น2วัน3วันครั้งก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ชอบความแฉะนะคะ ช่วงหน้าฝนก็ควรจะงดน้ำ หรือดูที่ดินว่าดินของเขามีความชื้นมากน้อยแค่ไหน วัสดุปลูกก็ควรจะเป็นวัสดุที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีอย่าง กาบมะพร้าวสับหยาบผสมกับดินใบก้ามปูในอัตรา1:1นะคะ การให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยออสโมโคสละลายช้า หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ได้ การฉีดยาป้องกันเชื้อราก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าฟิโลมะละกอใบสีทองไม่ชอบความแฉะ แต่ถ้าแฉะมากๆจะทำให้เขาเกิดโรคเชื้อราได้ การฉีดยาป้องกันก็จึงมีความสำคัญนะคะ ฟิโลมะละกอใบสีทองก็เป็นอีกต้นไม้ต้นหนึ่งที่น่าปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ เป็นได้ทั้งไม้ฟอกอากาศไม้ประดับอย่างดีเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับฟิโลมะละกอใบสีทองมีใบที่สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ที่200กว่าบาท ขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ